สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel On The Bed Channel ที่แชร์ทุกเรื่องราวของเซ็กส์และความรัก ในวันนี้ผมจะมาแบ่งปันเทคนิคดีๆที่จะช่วยให้สาวๆเนี่ยถึงจุดสุดยอดได้ง่ายขึ้นกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลย เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าเซ็กส์เนี่ยไม่ได้มี pattern อะไรตายตัว หรือว่าไม่ได้มีกฎเกณฑ์แน่นอนนะครับ เราไม่จำเป็นต้อง เริ่มมีเซ็กส์โดยเรียงลำดับจากการกอดจูบจับนม หรือว่าถอดเสื้ออะไรก็แล้วแต่ คุณไม่จำเป็นต้องลำดับเลยครับ คุณสามารถเริ่มจากการทำอะไรก่อนก็ได้ตามที่เรารู้สึกสบายใจเลย โดยเทคนิคที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับ ข้อแรก คืออยู่ในอารมณ์ที่ดีแล้วก็ผ่อนคลายให้มากที่สุดครับ ก่อนที่จะมีเซ็กกันเนี่ยคุณควรอยู่ในอารมณ์ที่ดีแล้วก็ผ่อนคลาย ทิ้งความรู้สึกลบๆหรือเรื่องที่แย่ๆที่คุณเจอออกมาเนี่ยไปให้หมดก่อนเลยครับ ก่อนที่จะขึ้นเตียง ข้อ 2 อย่ารีบ ค่อยๆเริ่มทำช้าๆก็ได้ครับ ไม่ต้องรีบร้อนนักหรอก เพราะว่า มาถึงขั้นตอนนี้เนี่ย เธอไม่หนีเราไปไหนอยู่แล้ว ค่อยๆเล้าโลมให้เธอมีอารมณ์มากๆก่อน แล้วคุณค่อยสอดใส่จะดีกว่ากันเยอะครับ วิธีนี้จะช่วยทำให้เธอถึงจุดสุดยอดได้ง่ายขึ้นครับ เทคนิคที่ 3 เรียนรู้ร่างกายของแฟนคุณให้ดีครับ คุณต้องเรียนรู้ว่าบริเวณไหนของร่างกายเธอเป็นส่วนที่ไวต่อการถูกกระตุ้นและทำให้เธอเสียวมากที่สุด คุณต้องรู้ว่าเธอชอบอะไรไม่ชอบอะไร สิ่งเหล่านี้สามารถสังเกตได้ง่ายๆจากปฏิกิริยาของเธอ หรือวิธีที่ง่ายกว่านี้อีกก็คือ ถามเธอเลยว่าเธอชอบอะไรครับ เทคนิคที่ 4 clitoris clitoris เป็นส่วนที่ sensitive แล้วก็ไวต่อการถูกกระตุ้นมากครับ และเมื่อเธออยู่ในท่านอนหงายเนี่ย คุณสามารถใช้เทคนิคการกระตุ้น clitoris พร้อมกับ G-spot ของเธอได้ง่ายๆเลย โดยใคร ที่ไม่รู้ว่า G-spot อยู่ตรงไหนเนี่ย ผมขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงก็คือ G-spot นะครับ จะอยู่ที่ผนังด้านบนของช่องคลอด ลึกเข้าไปจากแคมประมาณ 2 นิ้วนะครับ คุณสามารถดูตามรูปได้เลยครับ เวลาที่คุณกระตุ้น clitoris เธอเนี่ย ค่อยๆกระตุ้น เธอไปไม่ต้องทำเร็วครับ แล้วก็ อย่าลืมเล้าโลมส่วนอื่นของร่างกายเธอด้วยนะครับ ตรงนี้มีสิ่งที่ผมอยากจะเตือนนิดนึง คือ clitoris เนี่ย เป็นส่วนที่ไวต่อการรับรู้ความรู้สึกมากครับ เพราะฉะนั้นคุณแค่ถูเบาๆหรือว่าทำเบาๆเนี่ยเธอก็เสียวมากแล้ว ยกเว้นเธอจะบอกให้คุณทำแรงขึ้นครับ คุณถึงจะเพิ่มแรงลงไป แต่ว่า ถ้าคุณเพิ่มแรงมากเกินไปเนี่ย คุณอาจจะทำให้เธอรู้สึกเจ็บได้ และเนื่องจาก clitoris เป็นส่วนที่ sensitive มาก ก่อนที่คุณจะเริ่มกระตุ้น clitoris เนี่ย คุณควรมั่นใจว่าเธอเริ่มมีอารมณ์ร่วมแล้ว เพราะไม่อย่างนั้นถ้าคุณรีบกระตุ้นที่คลิตอริสมากเกินไปครับ โดยที่เธอยังไม่ค่อยมีอารมณ์เลย เธออาจจะรู้สึกเจ็บได้ แล้วก็ ก่อนที่คุณจะเอามือของคุณไปกระตุ้นคลิตอริสเนี่ย ควรใช้น้ำหล่อลื่นของเธอหรือว่าน้ำลายเนี่ยชโลมนิ้วก่อนนะครับ เพื่อที่เวลาเอานิ้วไปกระตุ้นคลิตอริสของเธอ เธอจะได้ไม่รู้สึกเจ็บ เทคนิคที่ 5 คือการถาม เวลาที่คุณมีเซ็กหรือเวลาที่คุณทำกันอยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการเล้าโลมหรือทำอะไรก็แล้วแต่คุณควรถามด้วยครับว่า เธอรู้สึกยังไง แบบไหนที่เธอชอบ และแบบไหนที่เธอเสียวมากที่สุด คือระหว่างที่มีเซ็กกันเนี่ย คุณสามารถถามความรู้สึกหรือว่าสื่อสารกันได้ปกตินะไม่ได้มีข้อห้ามว่า ระหว่างที่มีเซ็กกันห้ามพูดคุยกันนะครับ ต่อมาก็เทคนิคข้อสุดท้ายข้อที่ 6 ก็คือการรักษาจังหวะ เวลาที่ผู้หญิงส่วนใหญ่ใกล้ถึงจุดสุดยอดเนี่ย หลายๆคนมักจะเร่งจังหวะให้เร็วและแรงขึ้น เพื่อให้ผู้หญิงถึงจุดสุดยอดได้เร็วขึ้นนะครับ จริงๆแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องเร่งจังหวะก็ได้ครับ เพราะว่าหากเธอใกล้ถึงจุดสุดยอดแล้วเนี่ย แค่คุณทำรักษาจังหวะเดิมแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆ เธอก็ถึงจุดสุดยอดอยู่ดีครับ ที่สำคัญเลย เมื่อคุณไม่ได้เร่งจังหวะเนี่ย จะช่วยให้คุณมีเซ็กกับเธอต่อได้นานขึ้นอีกต่างหากครับ ก็ ขอให้ทุกคน มีความสุขกับการมีเซ็กมากๆนะครับ แล้วก็ ใคร ชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดแชร์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ พบกันใหม่วันพฤหัสหน้าครับ สวัสดีครับ